สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ Komsunt Channel อีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ครูจะมา สรุปหรือว่ารีวิวนะครับบทที่สองต่อเลยนะครับสำหรับเตรียมตัวสอบมิดเทอมนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพหนึ่งนะครับนักเรียน มาชมกันเลยนะครับ บทที่สองนี้จะเป็นเรื่องของน้ำนะครับนักเรียน น้ำนะครับเป็นสารประกอบที่มีมากที่สุดบนเปลือกโลกของเรานะครับหรือบนพื้นโลกของเรานะครับสามารถพบได้ทั้งสามสถานะนะครับแล้วก็มีความจุความร้อนจำเพาะที่สูงกว่าอากาศแล้วก็ดินด้วยนะครับดังนั้นนะครับน้ำจึงช่วยรักษาอุณหภูมิของพื้นผิวโลกนะครับไม่ให้มันเปลี่ยนแปลง รุนแรงหรือเปลี่ยนแปลงมากเกินไปนะครับเช่นกลางวันนะครับแดดร้อนใช่ไหม ก็จะไม่ร้อนจัดนะครับหรือกลางคืนอุณหภูมิเย็นก็จะไม่หนาวจัดจนเกินไปนะครับคือน้ำจะรักษาอุณหภูมิของโลกให้พอเหมาะนะครับ นอกจากนี้น้ำยังเป็นตัวทำละลายของสารหลายชนิดที่มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตนะครับและสมบัติดังกล่าวนะครับสัมพันธ์กับโครงสร้างและแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของน้ำด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยรายละเอียดเรื่องโครงสร้างและก็แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของน้ำนะครับนักเรียน จะสังเกตว่า พื้นที่ไหนที่มีน้ำนะครับนักเรียนเช่นเวลากลางวันเนี่ยนะครับอุณหภูมิก็จะไม่ร้อนเกินไปนะครับเพราะว่าน้ำจะช่วยดูดพลังงานความร้อนตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็คายออกไปสู่บรรยากาศนั่นเองนะครับส่งผลให้ตอนกลางวันนะครับอุณหภูมิไม่ได้สูงเกินไปนะครับ ตัวอย่างเช่นพื้นที่ เช่นเวลากลางคืนนะครับน้ำก็จะ เมื่อมันดูดความร้อนไว้นะครับตอนกลางวันใช่ไหม ตอนกลางคืนน้ำก็จะคายความร้อนนะครับถึงไม่มีแสงแดดนะครับอุณหภูมิก็จะไม่ร้อนเอ้ยขออภัยก็จะไม่เย็นเกินไปเพราะว่าน้ำคายความร้อนที่ดูดไว้ตอนกลางวันออกมานั่นเองนะครับทำให้อุณหภูมิพอเหมาะนะครับ ตามทะเลทรายอย่างนี้นะครับนักเรียนที่ไม่มีน้ำนะครับเห็นไหมตอนกลางวันเนี่ยอุณหภูมิอาจจะทะลุถึงสี่สิบหรือห้าสิบองศาเซลเซียสเลยก็ได้ในขณะที่ตอนกลางคืนทะเลทรายอาจจะมีอุณหภูมิติดลบถึง ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเลยก็ได้นะครับเพราะว่าไม่มีน้ำคอยรักษาสมดุลของอุณหภูมิตรงนี้นะครับ มาต่อกันเลยนะครับโมเลกุลของน้ำนะครับ น้ำเป็นสารประกอบที่มีมากที่สุดบนเปลือกโลกนะครับอันนี้นักเรียนก็ทราบมาแล้วเนาะสามในสี่ส่วนเป็นพื้นน้ำนะครับพบได้ทั้งสามสถานะนะครับคือของแข็งก็คือน้ำแข็งนะครับของเหลวก็คือน้ำทั่วไปที่เราเห็น น้ำอุปโภคบริโภคหรือน้ำในทะเลสาบมหาสมุทรนั่นเองนะครับแล้วก็แก๊สก็คือเป็นไอน้ำนั่นเองนะครับมีสามสถานะนะครับน้ำมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตโดยน้ำทำหน้าที่เป็นตัวทำละลายของสารต่างๆนะครับที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นสารในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นของเหลวในร่างกายนะครับเลือดต่างๆนะครับหรือสารละลายต่างๆที่เราพบในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่ก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบหรือเป็นตัวทำละลายนะครับ น้ำเป็นสารประกอบสูตรโมเลกุลของน้ำเป็น เอช ทู โอ นะครับซึ่งประกอบด้วยไฮโดรเจนสองอะตอมนะครับอย่างที่นักเรียนทราบแล้วก็ออกซิเจนหนึ่งอะตอมนะครับ ซึ่งอะตอมของไฮโดรเจนกับออกซิเจนเนี่ยมันยึดเหนี่ยวกันด้วยพันธะเคมีนะครับ chemical bond นั่นเองโดยพันธะระหว่างธาตุไฮโดรเจนกับออกซิเจนเนี้ยนะครับเราจะเรียกว่ามันเป็นพันธะโคเวเลนต์นะครับนักเรียน แล้วก็น้ำก็จัดเป็นสารโคเวเลนต์นะครับสารที่สร้างพันธะโคเวเลนต์เราก็จะจัดเป็นสารโคเวเลนต์นั่นเองนะครับ พันธะเคมีนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเวลาที่เราจะสร้างบ้านใช่ไหมเราก็จะมีตะปูตอกยึดไม้หรือมีปูนหรือยาแนวเชื่อมอิฐเข้าด้วยกันใช่ไหมครับหรือเวลาเราจะติดกระดาษอย่างเงี้ยเราอาจจะใช้กาวกาวร้อนกาวลาเท็กซ์กาวตาช้างอะไรก็ได้ยึดติดสิ่งของเข้าด้วยกันลักษณะคล้ายๆกันนะครับในทางเคมีนะครับสิ่งที่จะยึดอะตอมเข้าด้วยกันตรงนี้แหละนะครับเราเรียกว่าพันธะเคมีนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูรายละเอียดของพันธะเคมีในหัวข้อพันธะโคเวเลนต์แล้วก็สารโคเวเลนต์กันต่อนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของโมเลกุลของน้ำนะครับนักเรียนสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับเตรียมตัวนะครับตัวนี้เป็นแสดงสูตรโครงสร้างนะครับเป็นแบบเส้นที่แสดงพันธะเดี่ยวระหว่างธาตุไฮโดรเจนกับออกซิเจนนะครับโมเลกุลก็คือ เอช ทู โอ ใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นรูปร่างโมเลกุลแบบสามมิตินะครับของโมเลกุลน้ำนั่นเองนะครับสารโคเวเลนต์อาจจะเป็นธาตุก็ได้นะครับหรือเป็นสารประกอบก็ได้เป็นธาตุก็ยกตัวอย่างเช่นธาตุออกซิเจนอย่างนี้นะครับเป็นธาตุที่อยู่ในรูปโมเลกุลก็คือออกซิเจนสร้างพันธะคู่กันนะครับสองอะตอมอันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็นธาตุนะครับออกซิเจนไนโตรเจนพวกนี้นะครับเป็นธาตุหมดเลยนะครับสารประกอบก็อย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับพวกนี้นะครับไนโตรเจนมอนอกไซด์อะไรพวกนี้เรียกว่าสารประกอบนะครับซึ่งส่วนใหญ่มันจะเกิดจากการรวมตัวของธาตุอะโลหะนะครับอ่าส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เป็นธาตุที่สร้างพันธะกันระหว่างอะโลหะด้วยกันนะครับโดยอะตอมจะยึดเหนี่ยวกันด้วยพันธะที่เรียกว่าพันธะโคเวเลนต์นะครับซึ่งเป็นพันธะที่เกิดจากการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันหรือมันแชร์อิเล็กตรอนกันนั่นเองนะครับในระดับพลังงานนอกสุดหรือที่เราเรียกว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนนะครับหรืออิเล็กตรอนวงนอกสุดนะครับวงนั้นแหละที่ธาตุอะโลหะจะเอามาสร้างพันธะเคมีหรือใช้อิเล็กตรอนร่วมกันนะครับ ซึ่งอะตอมนะครับอะตอมที่ใช้อิเล็กตรอนร่วมกันเราเรียกว่าอะตอมคู่ร่วมพันธะนะครับแสดงได้ด้วยสูตรโมเลกุลนะครับ molecular formula ก็คือสูตรโมเลกุลนะครับ นอกจากน้ำแล้วนะครับในสารในธรรมชาติเนี่ยนะครับยังมีสารโควาเลนต์ชนิดอื่นๆอีกมากมายนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับเช่นออย่าลืมนะครับสารโควาเลนต์ก็คือต้องประกอบด้วยธาตุส่วนใหญ่นะที่เป็นธาตุระหว่างอโลหะกับอโลหะนะครับโอเคเช่นออกซิเจนนะครับแก๊สออกซิเจนแก๊สไนโตรเจน เอ็น เอช สาม คือแอมโมเนียนะครับคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์พวกนี้นะครับอะเซทิลีนนะครับยูเรียนะครับกรดแอซิติกหรือกรดน้ำส้มนะครับกลูโคสพวกนี้นะครับวิตามินซีหรือกรดแอสคอร์บิกพวกนี้นะครับโอเคนะครับมาต่อกันเลยนะครับอันนี้เป็นสารโคเวเลนต์ที่พบในธรรมชาตินะครับที่ใกล้ตัวเราเลยนะครับสูตรโมเลกุลนะครับบอกชนิดและจำนวนอะตอมของธาตุที่เป็นองค์ประกอบในหนึ่งโมเลกุลนั้นนะครับแต่สูตรโมเลกุลไม่ได้แสดงว่าอะตอมคู่ใดยึดเหนี่ยวกันหรือสร้างพันธะกันนะครับซึ่งการยึดเหนี่ยวกันของคู่อะตอมนะครับมันมีความสำคัญมากต่อสมบัติทางกายภาพและเคมีของสารนะครับซึ่งมันจะบอกเป็นลักษณะของหมู่ฟังก์ชันนั่นเองนะครับตัวนี้จะบอกเป็นหมู่ฟังก์ชันนั่นเองนะครับเป็นการสูตรโมเลกุลมันจะไม่บอกนะนักเรียนมันจะบอกแค่ว่าในหนึ่งโมเลกุลนั้นประกอบด้วยธาตุอะไรบ้างอ่าอย่างละกี่อะตอมนะครับซึ่งมันไม่สามารถบอกได้ว่าอะตอมเนี่ยคู่ใดสร้างพันธะกันหรือสร้างพันธะอะไรกันอยู่ชนิดของพันธะนั้นอ่ะคือพันธะอะไรนะครับจะไม่บอกนะครับอ่านะครับสูตรที่จะบอกว่าอะตอมคู่นั้นสร้างพันธะอะไรกันอยู่นะครับอ่าเขาจะเรียกว่าสูตรโครงสร้างนั่นเอง structural formula นะครับการแสดงการยึดเหนี่ยวกันของอะตอมภายในโมเลกุลสารโควาเลนต์นะครับทำได้โดยใช้สูตรโครงสร้างนะครับซึ่งแสดงคู่อิเล็กตรอนที่ใช้ร่วมกันในการเกิดพันธะโควาเลนต์ด้วยเส้นพันธะอ่านะครับเส้นพันธะมาแล้วนะครับโดยพันธะที่เกิดจากการใช้เวเลนซ์อิเล็กตรอนร่วมกันหนึ่งคู่เราจะเรียกว่าพันธะเดี่ยวนะครับเขียนแทนด้วยหนึ่งเส้นนะครับเขียนแทนด้วยหนึ่งเส้นนะครับและพันธะที่เกิดจากการใช้เวเลนซ์อิเล็กตรอนร่วมกันสองคู่นะครับเราจะเรียกว่าพันธะคู่และก็ถ้าใช้อิเล็กตรอนร่วมกันสามคู่เราจะเรียกว่าพันธะสามนะครับนักเรียนเขียนแทนด้วยสองเส้นและสามเส้นตามลำดับพันธะคู่ก็เขียนสองเส้นหรือสองขีดพันธะสามก็เขียนสามเส้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ พันธะโคเวเลนต์ตอนนี้เราทราบแล้วว่ามีสามชนิดหลักๆคือพันธะเดี่ยวพันธะคู่แล้วก็พันธะสามนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับนักเรียน ฝั่งรูปซ้ายมือสุดนะครับเป็นสูตรโครงสร้างแบบจุดและแบบเส้นนะครับของน้ำหรือ เอช ทู โอ นะครับ ตัวนี้จะเป็นพันธะหนึ่งเส้นตัวนี้นะครับตำแหน่งนี้จะเป็นพันธะเดี่ยวระหว่างอะตอมของไฮโดรเจนและก็ออกซิเจนนะครับนี่ตำแหน่งของพันธะเดี่ยวสองพันธะนะครับ พันธะเดี่ยวนะนะครับนักเรียนตรงตำแหน่งนี้นะครับ ส่วนการจัดเรียงอิเล็กตรอนของอะตอมของธาตุออกซิเจนนะครับออกซิเจนนะครับ ตัวนี้มันใช้อิเล็กตรอนร่วมกันสองคู่นักเรียนเห็นไหมครับนี่ หนึ่งคู่สองคู่ก็แทนด้วยสองขีดนะครับตำแหน่งนี้แหละเราเรียกว่าพันธะคู่นะครับ พันธะคู่นะครับแทนด้วยสองขีดนะครับแต่ถ้าสารโคเวเลนต์หรืออะตอมอโลหะนะครับมีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันสามคู่นะครับนับยังไงสามคู่นับอย่างนี้ครับหนึ่งคู่สองคู่แล้วก็สามคู่นั่นเองเราจะแทนด้วยตำแหน่งนี้เรียกว่าเป็นพันธะ สามนั่นเองนะครับไม่ใช่พันธะคี่นะพันธะคู่แล้วต้องเป็นพันธะคี่แน่นอน ไม่ใช่นะครับเรียกว่าพันธะสามนั่นเองนะครับ พันธะเดี่ยวพันธะคู่และพันธะสามนะครับโอเคสารพันธะโคเวเลนต์แบ่งเป็นพันธะเดี่ยวหนึ่งเส้นพันธะคู่สองเส้นพันธะสาม สามเส้นนั่นเองนะครับ ซึ่งโมเลกุลของโคเวเลนต์เนี่ยนะครับบางโมเลกุลมีขนาดเล็กก็อาจจะพบแค่พันธะเดี่ยวอย่างเดียวหรือพันธะคู่อย่างเดียวหรือพันธะสามอย่างเดียวนะครับแต่ถ้ามันมี โมเลกุลขนาดใหญ่มันอาจประกอบด้วยหลายพันธะนะครับและก็มีหลายชนิดหมายความว่าอาจจะมีทั้งพันธะเดี่ยวพันธะคู่หรือพันธะสามในหนึ่งโมเลกุลนะครับนั้นนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับอ่าตัวนี้ เอ็น เอช สาม คือแอมโมเนียนะครับการที่นักเรียนจะเขียนสูตรโครงสร้างแบบเส้นตัวนี้ได้นะครับนักเรียนต้องมีความรู้พื้นฐานมาแล้วว่านะครับไนโตรเจนมันอยู่หมู่ไหนนะครับ พอเรารู้หมู่เราจะรู้เวเลนซ์อิเล็กตรอนถูกไหมเพราะเวเลนซ์อิเล็กตรอนบอกหมู่ของธาตุใช่ไหมครับซึ่งเวเลนซ์อิเล็กตรอนหรืออิเล็กตรอนวงนอกสุดนั่นแหละครับจำนวนอิเล็กตรอนที่อยู่เวเลนซ์นั้นนะครับคือเขาจะเอามาแชร์กันหรือสร้างพันธะกันเช่นไนโตรเจนอยู่หมู่ห้าก็ต้องมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับห้าถูกไหมเพราะฉะนั้น ตามกฎออกเตตไนโตรเจนก็ต้องแชร์อีกสามอิเล็กตรอนถึงจะครบแปดจึงจะเสถียร นะครับครบแปดเสถียรคล้ายๆธาตุหมู่แปดนะครับที่มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นแปดตามกฎออกเตต ยังจำกันได้อยู่ใช่ไหม คาร์บอนนะครับคาร์บอนอยู่หมู่สี่นะครับ C คาร์บอนอยู่หมู่สี่ พอเรารู้ว่าคาร์บอนอยู่หมู่สี่เราก็ทำให้เราทราบว่าคาร์บอนมันมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นสี่มันก็จะแชร์อีกสองคู่หรืออีกสี่อิเล็กตรอนนะครับถึงจะครบแปดนั่นเองอย่างนี้เป็นต้นออกซิเจนอยู่หมู่หกใช่ไหม แสดงว่าออกซิเจนมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับหกนะครับก็เหลืออิเล็กตรอนอีกหนึ่งคู่หรือสองอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับจึงจะครบแปดนะครับมันก็จะแชร์มันก็จะไปแชร์กับ อะตอมของธาตุอื่นอีกสองนั่นเองนะครับ ซึ่งนักเรียนต้องมีความรู้พื้นฐานมาแล้วระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องรู้ว่าธาตุอยู่หมู่ไหนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของแอมโมเนียนะครับเป็นพันธะเดี่ยวทั้งสามเลยเห็นไหม เอ็น เอช สาม นะครับตัวนี้ ซี โอ ทู นะครับ ตัวนี้ เอ็น เอช สาม นะครับแอมโมเนียนะครับก็สูตรโครงสร้างสูตรโครงสร้างแบบเส้นข้างล่างเลยนะครับตัวนี้จะเป็นโมเลกุลของ ซี โอ ทู นะครับคาร์บอนไดออกไซด์โดยคาร์บอนสร้างพันธะกับออกซิเจนนะครับเป็นพันธะคู่นะครับ อันนี้คาร์บอนมอนอกไซด์นะครับตอนนี้คาร์บอนสร้างพันธะสามกับออกซิเจนนะครับ เรียกว่า พันธะสามนะครับหรือโมเลกุลตัวนี้ก็เป็นของคาร์บอนมอนอกไซด์นั่นเองนะครับ แอมโมเนียนะครับ ขออภัยอะเซทิลีนนะครับอะเซทิลีนก็คือ ซี สอง เอช สอง นะครับ ตัวนี้คาร์บอนสร้างพันธะสามด้วยกันนะครับแน่นอนคาร์บอนมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นสี่ใช่ไหม ต้องสร้างอีกสี่อิเล็กตรอนนะครับ ถึงจะครบแปดหมายความว่าคาร์บอนพูดง่ายๆที่เราติดหูคือคาร์บอนมีสี่แขนใช่ไหมอาจจะเป็นสอง สองก็ได้อาจจะเป็น หนึ่งทั้งสี่แขนก็ได้ หรืออาจจะเป็นพันธะสาม หนึ่งตำแหน่งและพันธะเดี่ยวอีกหนึ่งตำแหน่งก็ได้นะครับเข้าใจไหมครับพันธะคู่สองพันธะอ่าก็มีสี่แขนถูกไหมพันธะเดี่ยวสี่แขนไปเลยก็ได้หรือพันธะสาม หนึ่งพันธะแล้วพันธะเดี่ยวหนึ่งพันธะก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับโมเลกุลของสารนะครับนักเรียนก็ วิเคราะห์ดูนะครับว่ามันจะสร้างพันธะอะไรกันนะครับอย่างไฮโดรเจนตัวนี้ก็ไม่ต้องครบแปดก็ครบแค่สองนะครับนักเรียนจึงจะเห็น สูตรโครงสร้างของอะเซทิลีนเป็น คาร์บอนสร้างพันธะสามกันนะครับแล้วก็อีกแขนหนึ่งนะครับของอะตอมคาร์บอนแต่ละอะตอมเนี่ยก็จะสร้างพันธะเดี่ยวกับไฮโดรเจนอย่างนี้นั่นเองนะครับ อายูเรียอันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นโมเลกุลโคเวเลนต์เหมือนกันเพราะว่าทั้งหมดนี้มีแต่ธาตุอโลหะใช่ไหมนะครับเป็นสารโคเวเลนต์นะครับ ไนโตรเจนตัวนี้สร้างพันธะเดี่ยวนะครับทั้งสองอะตอมเลยสร้างพันธะเดี่ยวนะครับกับไฮโดรเจนคาร์บอนสร้างพันธะเดี่ยวกับไนโตรเจนทั้งสองอะตอมนะครับแล้วก็จะสร้างพันธะคู่กับออกซิเจนข้างบนด้วยนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งเราไม่จำเป็นจริงๆมันจะมีอิเล็กตรอน ที่ไม่ได้ สร้างพันธะกับเขาเราจะเรียกว่าอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะครับเหลืออยู่อย่างของออกซิเจนก็จะเหลืออยู่ มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเหลืออยู่ สองสี่นะครับอ่าเพราะว่าอีกสองแชร์กันอยู่เป็นพันธะคู่นะครับก็จะครบแปด แต่ว่าเขาไม่นิยมเขียนละไว้ในฐานที่เข้าใจก็ได้เขียนแค่เส้นพันธะตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคไหม ในกรณีที่โมเลกุลของสารโคเวเลนต์เป็นโมเลกุลที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ เช่นโมเลกุลของกลูโคสนะครับ ซี หก เอช สิบสอง โอ หก ตัวนี้นะครับ เป็นโมเลกุลของกลูโคสนะครับ อ่าครับสารโคเวเลนต์นะครับ สูตรโครงสร้างของเขา มีการลดรูปนะครับ มีการเขียนย่อโดยไม่จำเป็นต้องแสดงพันธะเดี่ยวระหว่าง อะตอมของธาตุคาร์บอนนะครับ กับพันธะเดี่ยวของไฮโดรเจนนะครับ คือหมายความว่าพันธะเดี่ยวระหว่าง C กับ H เนี่ยนะครับตำแหน่งนี้ไม่จำเป็นต้องแสดงก็ได้นะครับ หรือ H กับ O ตำแหน่งนี้ก็ไม่จำเป็นต้องแสดงก็ได้นะครับ โดยจะลดรูปเขียนเป็น ซี เอช แล้วก็ให้สองทีเดียวเลยเห็นไหมครับไม่ต้องเขียนกิ่งออกไปให้มันเทอะทะนะครับ โอ เอช ก็จะอาจจะย่อเป็น โอ เอช เลยนะครับ เห็นไหมไม่ต้องแสดงพันธะเดี่ยวระหว่าง ไฮโดรเจนที่สร้างพันธะกับคาร์บอนหรืออะตอมอื่นเช่นออกซิเจนนะครับ หรือไนโตรเจนอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยเขาก็จะมีการลดรูปเห็นไหมครับ ถ้ามันมีโมเลกุลใหญ่เกินไปนะครับ ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าแน่นอนมันต้องเป็นพันธะเดี่ยวอยู่แล้วนะครับ อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมครับ ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับ ก็ไม่ต้องแสดงพันธะก็ได้ แต่ระหว่างอะตอมของคาร์บอนกับออกซิเจนต้องแสดงพันธะทุกครั้งนะครับ เราจะได้รู้ว่ามันเป็นพันธะเดี่ยวหรือพันธะคู่นะครับ หรือพันธะสามอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าโมเลกุลใหญ่สามารถเขียนย่อระหว่างอะตอมของไฮโดรเจนกับธาตุอื่นนะครับ เช่นคาร์บอนหรือออกซิเจนแบบนี้ได้นะครับ มาลองมาดูแบบฝึกกันนะครับนักเรียน ลองระบุจำนวนอะตอมของธาตุองค์ประกอบนะครับ ในโมเลกุลของสารโคเวเลนต์ซินะครับ เขายกตัวอย่างมาให้ดูเช่น ซี หก เอช สิบสี่ ตัวนี้นะครับ ซี หก เอช สิบสี่ ตัวนี้อ่าเฮกเซนใช่ไหมอ่าเฮกเซนนะครับ มีคาร์บอนหกอะตอมอ่าไฮโดรเจนมีสิบสี่อะตอมนะครับอ่าตัวต่อมานะครับ เอ็น สอง โอ ห้า นะครับไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์นะครับมีธาตุที่เป็นองค์ประกอบในโมเลกุลโคเวเลนต์นี้อะไรบ้างครับกี่อะตอมนะครับก็จะมี ไนโตรเจนนะครับมีกี่อะตอมครับสองอะตอมก็ดูง่ายๆนะครับ ออกซิเจนล่ะ มี ห้าอะตอมนะครับก็ดูง่ายๆนะครับข้อสอบก็ออกทำนองนี้เลยนักเรียนวิทย์กายภาพไม่ได้ออกลงลึกอะไรมากมายนะครับ ซัลเฟอร์ไตรออกไซด์นะครับมีซัลเฟอร์นะครับ หนึ่งอะตอมใช่ไหมดูด้วยตาเปล่าๆดูคร่าวๆก็รู้นะครับแล้วก็มีธาตุอะไรอีกมีออกซิเจน ออกซิเจนมีสามอะตอมนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด ตัวนี้คือน้ำตาลซูโครสหรือบ้านเราเรียกน้ำตาลทรายนะครับมีคาร์บอน สิบสองอะตอมใช่ไหมครับเท่าที่สังเกตนะครับไฮโดรเจนจะมี ยี่สิบสองอะตอมนะครับ และก็สุดท้าย ออกซิเจนมี สิบเอ็ดอะตอมนั่นเองนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่านะครับทีนี้ข้อต่อมาลองดูตัวอย่างของแนฟทาลีนนะครับแนฟทาลีนตัวนี้หรือลูกเหม็นนะครับที่เราเอาวางไว้ในโถชักโครกโถปัสสาวะหรือใส่ในตู้เสื้อผ้านะครับสำหรับดับกลิ่นในห้องน้ำหรือพวกไล่แมลงรบกวนต่างๆนะครับสูตรโครงสร้างของแนฟทาลีนเนี่ยหนึ่งโมเลกุลเป็นโมเลกุลที่ใหญ่มากเลยนะครับ ถามว่าประกอบด้วย ธาตุใดบ้างอย่างละกี่อะตอม อ่าเราก็ดูโมเลกุลหนึ่งโมเลกุลของแนฟทาลีนนี้นะครับมันเป็นโมเลกุลใหญ่ก็จริงแต่นักเรียนก็ค่อยดูนะครับมีธาตุอยู่สองชนิดคือคาร์บอนและไฮโดรเจนนะครับโดย มีธาตุคาร์บอนนะครับอยู่ กี่อะตอมครับนักเรียนก็นับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบใช่ไหมนับได้สิบเหมือนครูไหมสอง สี่ หก แปด สิบอ่าคาร์บอนมีสิบอะตอม มีอะตอมของธาตุอะไรอีกอ่าแน่นอนที่เห็นคือไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจนมีกี่อะตอม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าไฮโดรเจนมีแปดอะตอมอ่า แค่นี้นะครับแค่นี้เองนะครับ อ่านะครับไม่ได้ออกลึก หรือออกยากจนเกินไปนะครับ ข้อที่สามต่อเลยนะครับ อันนี้พวกเราน่าจะคุ้นคุ้นหูกันดีอ่าโมเลกุลของยานะครับเป็นยาพาราเซตามอลนะครับมีสูตรโมเลกุลเป็น C ห้อย W H ห้อย X O ห้อย Y แล้วก็ N ห้อย Z นะครับ จากสูตรโครงสร้างของ W X Y Z นะครับนักเรียน เขาถามว่ามันมีค่าเท่าใดก็คือค่าของตัวห้อยนะมีค่าเท่าใดแสดงว่าเราก็ต้องมาดูโมเลกุลว่าคาร์บอนน่ะมันห้อย W น่ะหมายความว่าคาร์บอนมันมีอยู่กี่อะตอมไฮโดรเจนมีอยู่กี่อะตอม ออกซิเจนมีกี่อะตอมและไนโตรเจนมีกี่อะตอมในโมเลกุลนี้นะครับในโมเลกุลของพาราเซตามอลนี้นะครับ หลักๆเลยเดี๋ยวเขียนแจกแจกแจงมาก่อนนะครับคาร์บอนนะครับ ไฮโดรเจนนะครับออกซิเจนและก็ไนโตรเจนนะครับคาร์บอน มีกี่อะตอมครับก็นับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ามีแปดอะตอมใช่ไหม อ่านับได้แปดนะครับไฮโดรเจนล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้วนะครับอยู่นี่ H ห้อยสามหมายความว่ามี H อยู่พันธะเดี่ยวสามอะตอมนะหกบวกอีกสามจะเป็น เก้าอะตอมนะครับ โอเคไหมอ่าเก้าอะตอมออกซิเจนมีเท่าไหร่ ออกซิเจนใครเห็นโมเลกุลของออกซิเจนบ้างไอ้ใครเห็นอะตอมออกซิเจนบ้างหนึ่ง สองอ่าออกซิเจนคุณนับได้สองอะตอมนะครับ โอเคไหมสุดท้ายธาตุไนโตรเจน มีอยู่อะตอมเดียวโดดๆนี่นะครับไนโตรเจนคือตำแหน่งนี้นี่ N นะครับ ไนโตรเจนจึงมี หนึ่ง อะตอมนะครับนี่นะครับเราก็พิจารณาตามนี้ดังนั้นนะครับ เอ่อ W จึงเป็น W ก็คือจำนวนอะตอมของคาร์บอนนั่นแหละเท่ากับแปดนะครับ X เท่ากับเก้าใช่ไหมอ่า Y เท่ากับเท่าไหร่ สอง และก็ N R Z นะครับเท่ากับหนึ่งก็คืออะตอมของไนโตรเจนนั่นเองอ่าถ้าให้เขียนสูตรโมเลกุลที่ถูกต้องของพาราเซตามอลเขียนได้ไหมอ่าก็จะเป็น ซี แปด เอช เก้า โอ สอง เอ็น นั่นเองนะครับนี่คือสูตรโมเลกุลของพาราเซตามอลที่เรากินเป็นยาสามัญประจำบ้านนั่นเอง นะครับ ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย ดูอีกข้อหนึ่งข้อที่สี่นะครับ ข้อสอบก็ออกทำนองนี้เลยนะครับนักเรียนไม่ได้ออกหนีออกยากไปกว่า เลเวลที่ยากกว่านี้เลยนะครับเพราะงั้นนักเรียนตั้งใจดูนะพันธะที่ตำแหน่ง A B C และ D นะครับในสูตรโครงสร้างเป็นพันธะชนิดใด โอ้อันนี้ง่ายกว่านี้คงคงไม่มีอีกแล้วนะครับ A เป็นพันธะอะไรครับ A นักเรียนก็ดู A สิมันมีกี่ขีดสองขีดก็คือพันธะ สองไม่ใช่นะครับพันธะคู่นะครับอ่า B กี่ขีดครับ B วงเล็บ B เห็นไหม B หนึ่งขีดเป็นพันธะหนึ่งไม่ใช่นะครับ เราเรียกว่าเป็นพันธะเดี่ยวนะนักเรียน พันธะเดี่ยวนะครับ C อ่า C เป็นสามขีดจะเรียกว่าเป็นพันธะคี่นะครับ ไม่ใช่พันธะสามนะโอ้พันธะสาม <laughs> ครูหลงเองนะครับพูดเองงงเองนะครับ กะจะเล่นมุกสักหน่อยพันธะสามนะครับนักเรียน แล้วก็สุดท้าย D dog นะครับอ่า D dog หนึ่งขีดก็พันธะเดี่ยวแค่นี้เองนะครับ แค่นี้นะครับพันธะเดี่ยวนะครับ โอเคนะครับ อ่ามาดูข้อที่ ห้ากันต่อเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ให้วงกลมล้อมรอบพันธะที่ใช้ อิเล็กตรอนร่วมกันสองคู่ในสูตรโครงสร้างที่กำหนดให้นะครับ ใช้อิเล็กตรอนร่วมกันสองคู่แทนด้วยสองขีดนั่นเองนะครับนักเรียนแทนด้วยสองขีดนั่นเอง พันธะเขาพูดง่ายๆคือเขาให้วงกลมล้อมรอบตำแหน่งของพันธะคู่นั่นเองนะครับอ่าเราก็วงเลยนี่ตำแหน่งที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับอ่าคือใช้อิเล็กตรอนร่วมกันสองคู่นะครับจะแทนด้วยสองเส้นหรือสองขีดนะครับตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม และตำแหน่งที่สี่ระหว่างคาร์บอนกับออกซิเจนนั่นเองนะครับ เป็นตำแหน่งของพันธะระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนด้วยกันสามตำแหน่งแล้วก็ตำแหน่งที่สี่เป็นคาร์บอนกับออกซิเจนนะครับสร้างพันธะคู่กัน อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับนักเรียน โอเคนะครับ